พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรราชสมภารและพระองค์ สมเด็จพระปรมินทรธรรมิกมหาราชาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ จะรับพระราชทานถวายวิสัชนา ในธรรมวิจักขณกถาฉลองพระเดชพระคุณ ประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป มิได้ต้องตามโวหารอธิบายในพระธรรมเทศนาบทใดบทหนึ่งก็ดี ขอเดชะพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณและพระสันติคุณ ได้ทรงพระกรุณาโปรดประทานพระราชทานอภัยแก่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ โยธัมมังนะปัสสติ โสมังนะปัสสติติธัมโมสัพพจังโสตัพโพ ติณบัดนี้ จะได้รับพระราชทานถวายวิสัชนาในธรรมวิจักขณกถา ดำเนินความตามวาระพระบาลีดังที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติเป็นอาทิ มีใจความว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราตถาคตดังนี้เป็นต้น เพื่อถวายเป็นธรรมเทศนาเนื่องในโอกาสแห่งพระราชกุศลวิสาขบูชาตามพระราชประเพณี ก็แลในการกุศลวิสาขบูชานี้ พุทธบริษัททั้งหลายย่อมกระทำการถวายบูชาอันสูงสุดด้วยกายวาจาใจ แด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า การบูชาด้วยกายก็คือการเดินเวียนประทักษิณสิ้นวาระสามครั้งเป็นต้น การบูชาด้วยวาจาก็คือการกล่าวคำบูชาก่อนการกระทำประทักษิณ การบูชาด้วยใจก็คือการน้อมระลึกนึกถึงพระคุณของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าการกระทำทั้งสามประการนี้จะสำเร็จประโยชน์ก็ด้วยการเห็นธรรม ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตดังที่กล่าวแล้วข้างต้นนั่นเอง ดังนั้นจะได้ถวายวิสัชนา ในข้อความเกี่ยวกับคำว่าธรรมในที่นี้ จากพระพุทธภาษิตที่กล่าวแล้วข้างต้นนั้นย่อมแสดงให้เห็นอยู่โดยประจักษ์แล้วว่าพระพุทธองค์จริง นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าธรรม หรือธรรมนั่นแหละคือพระพุทธองค์จริง พระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่าผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราตถาคต ต่อเมื่อเห็นธรรมจึงชื่อว่าเห็นตถาคต ก็แลในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พระสรีระร่างกายของพระองค์ได้ตั้งอยู่ในฐานะเป็นตัวแทนแห่งธรรม สำหรับรับเครื่องสักการบูชาแห่งสัตว์โลกทั้งหลายเป็นต้น ครั้นพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ก็มีสสารีริกธาตุ คือธาตุอันเนื่องกับพระสรีระนั้นได้เหลืออยู่เป็นตัวแทนแห่งธรรมสืบไปตลอดกาลนาน ดังเช่นสสารีริกธาตุแห่งนี้ ที่พุทธบริษัททั้งหลายมีสมเด็จบรมบพิตรราชสมภารเป็นประธาน ได้กระทำการสักการบูชาเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อครู่นี้ ข้อนี้สรุปความได้ว่าพระพุทธองค์พระองค์จริงนั้นยังคงอยู่ตลอดกาล และเป็นสิ่งเดียวกันเสมอไปได้แก่สิ่งที่เรียกว่าธรรม ส่วนนิมิตหรือตัวแทนแห่งธรรมนั้นเปลี่ยนได้ตามควรแก่สถานะ คือจะเป็นพระสรีระร่างกายพระกายของพระองค์โดยตรงก็ได้ หรือจะเป็นพระสารีริกธาตุก็ได้ หรือจะเป็นอุเทสิกเจดีย์มีพระพุทธรูปเป็นต้นก็ได้ ก็ล้วนจะมีความหมายอันสำคัญรวมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั่นเอง การเห็นธรรมการเห็นองค์พระตถาคต คำว่าธรรมคำนี้เป็นคำพูดที่ประหลาดที่สุดในโลก คือเป็นคำที่แปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้ ได้มีผู้พยายามแปลคำคำนี้เป็นภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษเป็นต้น ออกไปตั้งยี่สิบสามสิบคำก็ยังไม่ได้ความหมายครบหรือตรงตามความหมาย ของภาษาบาลีหรือของพุทธศาสนาในคำคำนี้ ส่วนประเทศไทยเรามีโชคดี ที่ได้ใช้คำคำนี้เสียเลยโดยไม่ต้องแปลออกมาเป็นภาษาไทย เราชาวไทยจึงได้รับความสะดวกไม่ยุ่งยากลำบาก เหมือนพวกที่ต้องพยายามแปลคำคำนี้เป็นภาษาของตนของตน คำว่าธรรมเป็นคำสั้นๆเพียงพยางค์เดียว แต่มีความหมายกว้างขวางลึกซึ้งน่ามหัศจรรย์เพียงไรเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาดูอย่างยิ่ง โดยนัยยะดังต่อไปนี้ ในภาษาบาลีหรือจะเรียกว่าภาษาพระพุทธศาสนาก็ตาม คำว่าธรรมคำนี้ใช้หมายถึงสิ่งทุกสิ่งไม่ยกเว้นสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีสิ่งชั่วสิ่งไม่ดีไม่ชั่วก็รวมอยู่ในคำว่าธรรมคำเดียวกันนี้ทั้งหมด ดังพระบาลีว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเป็นอาทิ ลักษณะที่เป็นเช่นนี้มีลักษณะอย่างเดียวกันกับคำว่าพระเป็นเจ้า ของศาสนาที่มีพระเป็นเจ้าเช่นศาสนาคริสเตียนเป็นต้น คำว่าพระเป็นเจ้านั้นเขาให้หมายความถึงสิ่งทุกสิ่งให้สิ่งทุกสิ่งรวมอยู่ในคำว่าพระเป็นเจ้าเพียงคำเดียว ดังนั้นแม้ในพระพุทธศาสนาเราถ้าจะกล่าวกันอย่างว่ามีพระเป็นเจ้ากับเขาบ้างแล้ว ก็มีสิ่งที่เรียกว่าธรรมนี้อีกนั่นเองที่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นพระเป็นเจ้า อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมในพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงสิ่งทุกสิ่งจริงๆเพื่อจะเห็นได้อย่างแจ้งชัดและโดยง่ายว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมหมายถึงสิ่งทุกสิ่งอย่างไรนั้นควรจะจำแนกออกไปดังต่อไปนี้ ธรรมชาติทุกอย่างทุกชนิดไม่ว่าอะไรหมดล้วนแต่เรียกโดยภาษาบาลีว่าธรรม คือธรรมในฐานะที่เป็นตัวธรรมชาติเองนี่อย่างหนึ่ง สองกฎของธรรมชาติ ซึ่งมีประจำอยู่ในตัวธรรมชาติเหล่านั้น ก็ล้วนแต่เรียกว่าธรรมอีกเหมือนกัน นี้คือธรรมในฐานะที่เป็นกฎของธรรมชาติ และมีความหมายเท่ากับสิ่งที่เรียกว่าพระเป็นเจ้าในศาสนาที่มีพระเป็นเจ้า สามหน้าที่ต่างๆที่มนุษย์จะต้องประพฤติหรือปฏิบัติกระทำทั้งในทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม นี้ก็เรียกโดยภาษาบาลีว่าธรรมอีกเหมือนกันมนุษย์ต้องประพฤติให้ถูกต้องตรงตามกฎธรรมชาติจึงจะไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมา มนุษย์ส่วนมากสมัยนี้หลงไหลในทางวัตถุมากเกินไปไม่สนใจให้สิ่งที่เป็นความสุขทางนามธรรมการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎธรรมชาติจึงเกิดการยุ่งยากนานาประการที่เรียกว่าวิกฤตการณ์ขึ้นในโลกจนแก้กันไม่หวาดไม่ไหว มนุษย์สมัยนี้ต้องการสิ่งประเล้าประโลมใจแต่ในทางวัตถุไม่ต้องการธรรมเป็นเครื่องประเล้าประโลมใจเหมือนคนในครั้งพุทธกาล และยิ่งไปกว่านั้นมนุษย์สมัยนี้ยังมีการกักตุน เอาไว้เป็นของตัวหรือพวกตัวมากเกินไปจนผิดกฎธรรมชาติ จึงเกิดลัทธิอันไม่พึงปรารถนาขึ้นมาในโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดมาแต่ก่อนดังนี้เป็นต้น นี้เป็นตัวอย่างของการที่มนุษย์ประพฤติผิดหน้าที่ของตนอย่างไม่สมคล้อยกันกับกฎของธรรมชาติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือประพฤติผิดธรรมในฝ่ายที่จะเป็นไปเพื่อดับทุกข์ แต่ได้เป็นไปในฝ่ายที่จะสร้างความทุกข์ขึ้นมานี้อย่างหนึ่ง สี่ผลของการปฏิบัติที่เกิดขึ้นตามกฎธรรมชาติ เช่นความสุขความทุกข์หรือแม้แต่การบรรลุมรรคผลนิพพานแม้ที่สุดแต่ความเป็นพระพุทธเจ้า เป็นต้นซึ่งล้วนแต่เป็นผลของการปฏิบัติไปทั้งนั้นผลทุกอย่างนี้ทุกชนิดก็รวมเรียกอยู่ในคำคำเดียวว่าธรรมอีกเหมือนกัน แต่สรุปความแล้วก็กล่าวได้ว่าคำว่าธรรมเพียงคำเดียวพยางค์เดียวนี่หมายความได้สี่อย่าง คือหมายถึงตัวธรรมชาติเองก็ได้ หมายถึงตัวกฎธรรมชาติก็ได้ หมายถึงหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องประพฤติกระทำให้ถูกตามกฎของธรรมชาติก็ได้ และหมายถึงผลดีต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นั้นๆก็ได้ จึงนับว่าคำคำนี้เป็นคำพูดคำหนึ่งที่ประหลาดที่สุดในโลก และไม่อาจจะแปลเป็นภาษาอื่นได้ด้วยคำเพียงคำเดียวเหมือนกับคำคำนี้ดังที่กล่าวแล้ว เมื่อสิ่งที่เรียกว่าธรรมมีมากมายมหาศาลอย่างนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นว่าคนเราจะรู้ธรรมหรือเห็นธรรมทั้งหมดได้อย่างไรกัน เกี่ยวกับข้อนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้เองแล้วว่า เราอาจจะรู้ได้ทั้งหมด และปฏิบัติได้ทั้งหมดในส่วนที่จำเป็นแก่มนุษย์หรือเท่าที่มนุษย์ควรจะรู้ เหลือนอกนั้นไม่ต้องสนใจก็ได้ ข้อนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ธรรมที่ตถาคตได้ตรัสรู้ทั้งหมดนั้นมีปริมาณมากเท่ากับใบไม้หมดทั้งป่า ส่วนธรรมที่นำมาสอนคนทั่วไปนั้นมีปริมาณเท่ากับใบไม้กำมือเดียว คือทรงนำมาสอนเท่าที่จำเป็นแก่การทำความดับทุกข์โดยตรงเท่านั้น และทั้งหมดนั้น แม้จะกล่าวกันว่ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน ข้อหรือ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ก็ตาม ก็ยังสรุปลงได้ในคำพูด ประโยคสั้นๆเพียงประโยคเดียว ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ซึ่งแปลว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรสำคัญมั่นหมาย ว่าตัวตนหรือของตนดังนี้ การที่รู้ข้อนี้คือการรู้ธรรมทั้งหมดการปฏิบัติข้อนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมทั้งหมดในพระพุทธศาสนา และเป็นการชนะความทุกข์ทั้งหมดได้ เพราะเหตุนั้นไม่ว่าความทุกข์ส่วนบุคคลหรือความทุกข์ของโลกเป็นส่วนรวมก็ดับไปได้ด้วยเหตุนี้ ก็แลผู้ใดเห็นธรรมส่วนนี้โดยประจักษ์ผู้นั้นชื่อว่าเห็นองค์ตถาคต การเห็นธรรมในที่นี้หมายถึงการมีธรรมที่เป็นความดับทุกข์อยู่แล้วในตน เห็นประจักษ์อยู่แล้วภายในใจตนว่าความดับทุกข์นั้นเป็นอย่างไร นี่แหละคือหนทางออกทางเดียวของพวกเรามนุษย์ในสมัยปัจจุบันนี้ ที่อาจจะเห็นพระพุทธองค์พระองค์จริงได้ ทั้งที่กล่าวกันว่าพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานนานแล้วตั้งสองพันกว่าปี แต่เราก็ยังอาจจะเห็นพระองค์ได้โดยและสามารถจะนำมาใส่ไว้ในใจของเราได้เสียเลย เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีก ข้อที่ควรทราบต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้น นอกจากจะเป็นคำพูดที่ประหลาดที่สุดในโลกและแปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้แล้ว ยังได้หมายถึงสิ่งทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเลยด้วยดังนี้ และยังเป็นของประหลาดที่ว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง เช่นเดียวกับพวกที่ถือพระเป็นเจ้าก็ถือว่าพระเป็นเจ้ามีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง ในพุทธศาสนาเราก็ถือว่าธรรมมีอยู่ก่อนสิ่งทั้งปวง ดังที่ปรากฏอยู่ในบาลีขุททกนิกายชาดกว่าธัมโมหเวปาตุระโคสิปุเพ ซึ่งแปลว่าธรรมได้ปรากฏอยู่ก่อนแล้วแลดังนี้เป็นต้น ธรรมในลักษณะเช่นนี้หมายถึงกฎของธรรมชาติหรืออำนาจอันลึกลับสูงสุดเหนือสิ่งใด ที่สามารถบันดาลให้สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปต่างๆนานาอยู่ฝ่ายหนึ่งหรือพวกหนึ่ง แต่ยังมีฝ่ายหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเกิดไม่มีการตาย ได้แต่ตัวกฎธรรมชาติหรืออำนาจนั้นนั่นเองดังนี้ ถ้าผู้ใดรู้หรือเข้าใจถึงธรรมประเภทนี้แล้ว ก็จะไม่หลงไหลในธรรมประเภทที่เปลี่ยนแปลง อีกต่อไปนับว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าธรรมนี้ยังเป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดกาล ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยิ่งกว่าดวงจันทร์เป็นต้นเสียอีก ถ้าเอาอายุของดวงอาทิตย์เป็นต้นไปเปรียบเทียบกับอายุของธรรมแล้ว ก็จะมีลักษณะเหมือนกับการเอาอายุของยุงตัวหนึ่งไปเปรียบเทียบกันกับอายุของดวงอาทิตย์เป็นต้นนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่น่าขบขันไม่มีอะไรเหมือน ทั้งนี้ก็เพราะว่าธรรมนั่น ก็คือสิ่งที่มีความสมดุล เป็นความสมดุลหรือเหมาะสมที่จะคงอยู่ตลอดกาล กฎทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าสิ่งใดเหมาะสมที่จะอยู่สิ่งนั้นจะคงอยู่หรือเหลืออยู่ สิ่งใดไม่เหมาะสมที่จะอยู่คือเข้ากันไม่ได้กับสิ่งที่แวดล้อมเป็นต้นแล้วสิ่งนั้นจะสูญไป แม้นี้ก็คือกฎของธรรม โดยตรง และธรรมนั่นแหละเป็นเพียงสิ่งสิ่งเดียวที่จะคงอยู่ตลอดกาลอันไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นจึงตั้งอยู่ในฐานะเป็นสิ่งสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด จนพระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ก็ล้วนแต่ทรงเคารพธรรมมีธรรมเป็นที่เคารพ ไม่อาจจะมีสิ่งอื่นเป็นที่เคารพนอกจากธรรมเพียงสิ่งเดียว ทั้งที่พระพุทธองค์ก็ได้เป็นผู้ตรัสรู้ธรรม หรือทำให้ธรรมปรากฏออกมาแก่สายตาของสัตว์ทั้งปวง ซึ่งไม่อาจจะมองเห็นได้ด้วยสติปัญญาของตนเอง ข้อความนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงรำพึงและได้ตรัสไว้เองในคราวที่ตรัสรู้แล้วใหม่ๆซึ่งมีปัญหาเกิดขึ้นว่า พระพุทธเจ้าจะทรงอยู่โดยไม่มีอะไรเป็นที่เคารพหรือหาไม่ดังนี้ ข้อความทั้งหมดดังที่กล่าวมานี้ถ้าจะสรุปความให้สั้นที่สุดก็จะสรุปได้ความว่า เนื้อตัวของเราทั้งหมดก็คือธรรม กฎธรรมชาติที่ควบคุมเราอยู่ก็คือธรรม หน้าที่ที่เราจะต้องประพฤติธรรมให้ถูกต้องตามกฎธรรมชาตินั่นก็คือธรรม และผลต่างๆที่จะเกิดขึ้นแก่เราตลอดจนถึงการบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดของเรา ก็คือธรรมอีกนั่นเอง ดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าธรรมทีปาธรรมสรณาซึ่งแปลว่า ท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นดวงประทีป ท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยเถิดดังนี้ และพร้อมกันนั้นก็ได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราตถาคต แม้ว่าผู้นั้นจะจับกุมจีวรของเราถืออยู่แล้วก็ตาม ดังนี้เป็นต้นดังที่ได้กล่าวแล้ว บัดนี้เป็นการกล่าวได้ว่าเป็นโชคดีมหาศาลเป็นบุญกุศลมหาศาลของประชาชนชาวไทย ที่ได้มีมหาอัตตา คือตนหลวงซึ่งเป็นดวงวิญญาณของประเทศชาติ ในฐานะเป็นตนหลวงที่เป็นธรรมิกราชา เป็นเจ้าตนหลวงที่ประกอบด้วยธรรมเป็นตนหลวงที่ทรงสรรเสริญธรรม เป็นตนหลวงที่ทรงชักชวนประชาชนในธรรม เป็นตนหลวงที่ทรงโปรดปรานผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรม และทั้งทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภ์เพื่อความมีอยู่แห่งธรรมในประเทศไทยและตลอดโลกทั้งปวง ดังที่ทรงมีพระราชภารกิจต่างๆปรากฏเห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่แก่สายตาของประชาชนชาวไทยทั้งมวลแล้ว ส่วนที่เป็นพิเศษในวันนี้นั้นสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารได้เสด็จมาถึงที่นี่ เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาในที่เฉพาะหน้าแห่งพระธาตุเจดีย์ อันเป็นที่ประดิษฐานพระสารีริกธาตุประจำเมืองไชยานี้ ย่อมเป็นการกระทำที่ส่งเสริมความมีอยู่แห่งธรรมในจิตใจของประชาชนให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป หรืออย่างน้อยก็จะยังคงมีอยู่อย่างเพียงพอแก่การที่จะคุ้มครองประชาชนส่วนนี้ให้ตั้งอยู่ในธรรม มีความร่าเริงกล้าหาญในการที่จะประพฤติธรรมสืบตลอดไป ตลอดกาลนาน แม้ว่าเมืองไชยานี้จะเป็นเมืองโบราณแห่งสมัยศรีวิชัย เคยรุ่งเรืองโดยพุทธศาสนาอย่างยิ่ง จนถึงกับแม้แต่บทกล่อมลูกของชาวบ้านก็มีการกล่าวถึงพระนิพพาน เป็นต้นมาแล้วก็ดีดังนี้ก็ตาม แต่บัดนี้ตกอยู่ในสภาพที่ต้องการสิ่งกระตุ้นเตือนใจในทางธรรมเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นการเสด็จพระราชดำเนินมาจนถึงที่นี่ในลักษณะอย่างนี้ ย่อมเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นสวัสดีมงคลเป็นที่ปลาบปลื้มแก่ประชาชนในที่นี้อย่างมหาศาล เหลือที่จะเปรียบปานดังที่จะเห็นได้จากการที่มา รอเฝ้าถวายความจงรักภักดีตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงเวลาขณะนี้ ขอให้สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารจงได้ทรงทราบถึงความจริงข้อนี้โดยประจักษ์ แล้วจงทรงสำราญพระราชหฤทัยตามวิสัยแห่งธรรมราชา ผู้ชักชวนประชาชนทั้งหลายให้มีความกล้าหาญในทางแห่งธรรมจงทุกประการเถิด ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้ขอถวายพระพร